สองสาวความภูมิใจของประเทศไทยลิซ่าและฟรีนสร้างมูลค่า MIV สูงสุดในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า กับความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่แม่ๆต่างก็ชื่นชมอวยไม่หยุดไม่พัก ลิซ่าในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์หลุยส์วิตตอง ในเครือ LVMH อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ และเธอคนนี้กับยอด MIV และ EMV ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เธอคนนี้มีชื่อว่าฟรีนสโรชาจันกิมฮะ เธอก็ได้เข้าร่วมกับ Met Gala สองพันยี่สิบห้า ด้วยเช่นกัน ในฐานะ brand ambassador ของวาเลนติโนนะคะ ซึ่งเธอคนนี้ก็ได้รับเสียงกรี๊ดเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็มีความสวยที่โดดเด่นไม่แพ้คนดังคนอื่นๆเลยล่ะค่ะ แน่นอนว่ากับความดังมีอิทธิพลของลิซ่าในฐานะ House Ambassador ของหลุยส์วิตตองนะคะ กับศิลปินชื่อดังระดับโลกก็สุดเลิศสุดปังอยู่แล้ว กับความมีอิทธิพลที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะสองสาวประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก โดยฟรีนสโรชานี้เธอก็เป็นนักแสดงชาวไทย แล้วก็โด่งดังประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงก็สามารถตกฝรั่งนิวยอร์กให้มาถ่ายภาพกันอย่างสนั่นหวั่นไหวค่ะ ฟรีนสโรชาเธอเกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบหก ปี ก็มีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็โด่งดังนะคะ ยิ่งแต่งหน้าเมคอัพโทนนี้ เรียกได้ว่าสาวไทยเหมาะกับเมคอัพแบบนี้สุดๆเลยล่ะค่ะ แล้ว EMV คืออะไรนะคะ EMV ก็คือมูลค่าทางการตลาดที่ประชาชนพูดถึงสินค้าพูดถึงแบรนด์นั้นๆนะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียว่าจะเป็นการกดไลค์การรีทวิตการแสดงความคิดเห็น การเป็นที่พูดถึงมากที่สุด ในส่วนของ MIV ค่ะ ก็คือหน่วยการวัดเฉพาะในการวัดผลกระทบจากการกล่าวถึงแบรนด์นั้นๆ ผ่านช่องทางต่างๆ ในการประเมินมูลค่าทางการตลาด ที่เกิดจากการปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบผู้มีอิทธิพล ในการพูดถึงในช่วงเทศกาลนั้นๆ และการมีส่วนร่วมการพูดถึง และการจัดอันดับคนดังในมูลค่าต่างๆ ซึ่ง ห้า แบรนด์ที่ได้รับมูลค่า EMV สูงที่สุดในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ หนึ่ง หลุยส์วิตตองค่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐต่อ ยี่สิบสอง โพสต์ อันดับที่ สอง แบรนด์ Chanel สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อ สี่สิบหก โพสต์ อันดับที่ สาม กาวลัฟกุปตะแบรนด์ประเทศอินเดีย สิบเจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ สิบเก้า โพสต์ อันดับที่ สี่ วาเลนติโน สิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐต่อ สี่สิบสอง โพสต์ อันดับที่ ห้า เวลส์บรอนเน่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐต่อ สี่สิบห้า โพสต์ โดยลิซ่าค่ะ ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงที่สร้างผลกระทบมากที่สุดใน Met Gala สองพันยี่สิบห้า โดยมีมูลค่าผลกระทบต่อสื่อ MIV ที่น่าประทับใจอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ หนึ่ง ลิซ่า X หลุยส์วิตตอง มูลค่า MIV ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ สอง นางแบบนักแสดงชาวไทย สโรชาจันกิมฮะ X วาเลนติโน สิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ สาม เจนนี่ X Chanel สิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ เซนดายา X หลุยส์วิกตอง สิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ลิฮันนา X Marc Jacobs สิบสามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยแฟนๆบอกว่า Hollywood Reporter ได้ใช้บริการ Launchmetrics ในการวัดและวิเคราะห์ MIV ของแบรนด์และคนดังในงาน โดยก็จะคำนวณทุกโพสต์ทุกมีเดีย จากการตอบโต้ถึงโพสต์ของเหล่าบรรณาธิการ โดยลิซ่าสร้างมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่แบรนด์หลุยส์วิกตองเองก็สร้างมูลค่าได้ ห้าสิบห้าจุดสอง ล้านเรียกได้ว่าสองสาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเลยนะคะ Red Carpet Power Rankings Met Gala Top five Women on the Red Carpet นะคะ แน่นอนว่าอันดับที่ หนึ่ง ลิซ่าลลิสามนุบาล หลุยส์วิกตองนะคะ ฟาดไป ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ราคาไทยก็ราวประมาณ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับที่ สอง เป็นของฟรีนสโลชานะคะ กับแบรนด์วาเลนติโนค่ะ MIV สิบเก้าจุดห้า ล้าน ราคาไทยก็ราวประมาณ หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของ Top สิบ Fashion Brands นะคะ อันดับที่ หนึ่ง เป็นของแบรนด์หลุยส์วิกตองค่ะ MIV อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ล้าน ประมาณราคาไทยก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท อันดับที่ สอง เป็นของแบรนด์วาเลนติโนนะคะ MIV อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ล้าน ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ สองสาวไทยสู่สายตาชาวโลกไม่แพ้ชาติใดในโลก ด้วยอิทธิพลที่พุ่งสูงปี๊ด เช่นเคยค่ะ ที่แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ